กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel กับรายการสปอยนะ วันนี้มีหนังเลสเบี้ยนจีน ปี 2017 มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน กับเรื่องราวของคุณแม่ลูกหนึ่ง และคุณครูสอนเต้น เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นยังไงนั้น รับชมได้กับเรื่องคูคูนลังไหม ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ณ ฮ่องกงเมื่อคริสตศักราช 1997 ชิงชิง สาวน้อยอายุ 11 ขวบ หลังจากที่เธอเลิกเรียนนั้น เธอได้ออกมาตามหาคุณแม่ที่โรงเรียนสอนเต้น พอชิงชิงมาถึง เธอก็ได้เห็นคุณครูสอนเต้นและแม่ของเธอ ได้เต้นกันอย่างมีความสุข หัวเราะกันคิกคัก ชิงชิงได้ตะโกนเรียกแม่ของเธออยู่นาน แต่คุณแม่นั้นก็ไม่ได้ยินเสียงของเธอเลย ทำเอาชิงชิงต้องนั่งรออยู่ที่เก้าอี้ ในส่วนของหยุน แม่ของชิงชิง เธอก็ได้โชว์สเต็ปเต้นยาวๆกันไป พอการสอนเต้นนั้นจบลง หยุนเธอก็ได้เห็นชิงชิงมานั่งรอ เธอนั้นหยิบเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดให้กับชิงชิง จากนั้นคุณครูสอนเต้นได้เดินเข้าไปหาแม่ลูกทั้งสอง หยุนได้แนะนำคุณครูสอนเต้นให้ลูกสาวรู้จักว่า นี่คือน้าหลิงนะจ๊ะลูก ชิงชิงและครูหลิงได้กล่าวทักทายกัน หยุนและชิงชิงก็ได้เดินทางกลับบ้าน ในระหว่างเดินทาง หยุนได้บอกกับลูกสาวไปว่า ถ้ามีโอกาสจะให้น้าหลิงมาสอนลูกเต้นบ้างนะ และแม่ลูกทั้งสองก็ได้แวะตลาดและซื้อของมาทำกับข้าว และในวันเดียวกันนั่นเอง หลิวผู้เป็นสามีของหยุน ได้เดินทางจากเซินเจิ้นมาที่บ้าน เขานั้นได้ไปทำงานที่เซินเจิ้น เขาจะกลับบ้านประมาณเดือนถึง2 เดือนต่อครั้ง หลิวได้กล่าวทักทายเพื่อนบ้าน ในขณะที่หยุนและชิงชิงก็ได้เดินมาถึงบ้านพอดี พอชิงชิงเธอได้เห็นพ่อ เธอนั้นได้วิ่งเข้าไปสวมกอดผู้เป็นพ่อ แต่หยุนภรรยาของเขานั้น กลับแสดงสีหน้าไม่ได้ดีใจที่สามีกลับมา และพอตกเย็นในห้องนอน หยุนและหลิวได้พูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หลิวพยายามมีอะไรกับหยุน แต่ในช่วงเวลาที่เขากลับบ้าน หยุนไม่ให้เขาแตะเนื้อต้องตัวเลย หลิวเลยถามหยุนขึ้นว่า เธอเป็นอะไร หยุนเลยตอบไปว่า นายเห็นที่นี่เป็นอะไร หรือที่นี่แค่โรงแรม มากินข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็นอนอย่างนั้นหรอ และหลิวเขาได้แอบนำเงินเก็บทั้งหมดไปที่เซินเจิ้น เขาได้อ้างเหตุผลว่า อยากให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น หยุนเลยสวนหลิวไปว่า ถ้าไม่มีลูก ฉันไม่อยู่กับนายแน่ และในขณะที่หยุนและหลิวได้ถกเถียงกันอยู่นั้น เขาทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า ชิงชิงลูกสาวได้ยินสิ่งที่พ่อแม่ได้พูดคุยกันหมดแล้ว และหลังจากที่หลิวได้ไปทำงานที่เซินเจิ้น เย็นวันหนึ่งหยุนได้แต่งตัวจัดเต็มเพื่อที่จะไปดูหนัง หยุนได้บอกกับชิงชิงไปว่า ทำการบ้านให้เสร็จนะ และแม่จะกลับมาตรวจ และที่สำคัญห้ามดูทีวี และหยุนเธอก็ได้ออกจากบ้านไปด้วยชุดสีแดง เพื่อนบ้านสองคนต่างสงสัยว่าหยุนนั้นจะไปที่ไหนกัน แต่งตัวซะสวยเลย ในขณะที่หยุนเดินทางไปยังโรงหนัง เธอนั้นไม่รู้เลยว่าลูกสาวของเธอ ได้สะกดรอยตามไประหว่างทาง ในขณะที่ชิงชิงกำลังสะกดรอยตามแม่ของเธออยู่นั้น เธอได้ไปเจอเพื่อนร่วมห้องของเธอ เพื่อนของเธออาสาไปส่ง จนในที่สุดเด็กสาวทั้งสองก็ได้สะกดรอยตามมาถึงโรงหนัง เธอนั้นได้เห็นผู้เป็นแม่และคุณครูสอนเต้นได้เข้าไปยังโรงหนังพร้อมกัน จนในที่สุดชิงชิงและเพื่อนของเธอ ก็ได้แอบเข้าไปในโรงหนัง เพื่อสังเกตการแม่และคุณครูสอนเต้น แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอะไร และก็ตัดมาในวันรุ่งขึ้น ชิงชิงได้กลับมาจากโรงเรียน เธอได้เดินผ่านตลาดชุมชน ผู้คนมากมายพูดถึงเรื่องของแม่ของเธอกับคุณครูสอนเต้น พอชิงชิงได้ยิน เธอก็ได้สงสัย และก็เดินตรงไปที่บ้าน พอเธอไปถึงบ้าน เธอก็ได้เปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็เข้าไปในบ้าน เธอนั้นได้มองไปรอบๆ แต่ก็ไม่มีวี่แววของคุณแม่และคุณครูสอนเต้น มองไปสักพักเธอก็ได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำ ชิงชิงพยายามเปิดประตูแต่ประตูดันล็อก ด้วยความสงสัย ชิงชิงได้ก้มมองลอดช่องลม ภาพที่เธอเห็น คือคุณแม่ของเธอและคุณครูหลินสอนเต้น ได้อาบน้ำด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้งคู่ผลัดกันถูเรือนร่างของกันและกัน ลูบไล้เรือนร่างกันไปมา ทุกๆอิริยาบถชิงชิงได้เห็นหมดแล้ว ช่องลมบ้านหลังนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปตรวจสอบช่องลมของเพื่อนๆด้วยนะคะ มันอาจจะมีสายตาของใครบางคนจ้องมองเพื่อนๆอยู่ก็ได้ ถ้าพูดไปพูดมานี่ก็หลอนเองเลยนะคะเนี่ย กลับมาที่หนังกันดีกว่านะคะ จากนั้นชิงชิงก็ได้ยินเสียงเปิดประตูหน้าบ้าน เธอจึงรีบออกไปดู ปรากฏว่าเป็นคุณหลิวพ่อของเธอนั่นเอง คุณพ่อต่างถามหาคุณแม่ ชิงชิงไม่อยากให้คุณพ่อได้เจอกับคุณแม่ที่กำลังอาบน้ำกับคุณครูสอนเต้น ชิงชิงจึงตัดบทบอกกับคุณพ่อไปว่า เธอนั้นหิวข้าวแล้ว คุณพ่อเลยตอบไปว่า พ่อขอโทษนะ ที่ไม่ได้พาหนูออกไปกินข้าวนอกบ้านเลย เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า และพ่อลูกก็ได้จูงมือกันไปทานข้าวนอกบ้าน และมาถึงวันที่หลิวจะกลับไปทำงานที่เซินเจิ้น ชิงชิงได้จ้องมองคุณพ่อที่กำลังเก็บของ และคุณพ่อก็ได้ยื่นเงินให้ พร้อมพูดว่านี่คือค่าขนมของหนูนะ พอถึงเวลาที่หลิวต้องออกเดินทาง ชิงชิงได้ออกมาส่งคุณพ่อที่หน้าบ้าน โดยไม่มีวี่แววของคุณแม่เลย ชิงชิงได้มาส่งด้วยความเงียบ เธอนั้นไม่ได้ล่ำลาพูดอะไรมากนัก แต่ดูจากสีหน้าชิงชิง เธอนั้นมีเรื่องราวที่อยากจะบอกคุณพ่ออีกมากมาย แต่เธอเลือกที่จะไม่บอก เพื่อนบ้านได้ตะโกนบอกหลิวว่า ครั้งหน้าก็กลับมาให้มันเร็วๆหน่อยนะ ทำเอาหลิวนั้นงง และได้ถามกับเพื่อนบ้านไปว่า มีอะไรจะบอกผมหรือเปล่าครับ เพื่อนบ้านตอบถึงฉันบอกเธอไป เธอก็คงไม่เข้าใจหรอก หลิวได้หันหน้าไปหาชิงชิง และบอกให้เข้าบ้านไปซะ และหลิวก็ได้เดินทางต่อไปที่เซินเจิ้น และหนังก็ได้ตัดจบไป และสุดท้ายนี้ หลิวก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภรรยาของเขานั้น ได้มีสัมพันธ์กับครูสอนเต้น แต่แอดเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็ว หลิวต้องรู้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเพศไหน การนอกใจก็คือการนอกใจอยู่ดี จะมาอ้างว่าเธอก็แค่ผู้หญิง จะมาอ้างว่าเธอก็แค่ผู้ชาย สุดท้ายมันก็คือการนอกใจ ถ้าอยากที่จะไปมีคนใหม่ ก็ต้องเคลียร์กับคนเก่าให้ได้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันทั้งสองฝ่าย ในส่วนของลูกนั้นเราต้องรับผิดชอบเขาอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าเราจะทำบทบาทหน้าที่ของสามีภรรยาได้อย่างไม่เต็มที่ ถ้าหากว่าดูหนังสั้นเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ในส่วนของ top comment คลิปที่แล้วคือ ไม่มีความสับสนอยู่จริงหรอก เราต่างรู้อยู่แก่ใจ แต่ไม่กล้าเลือกหรือทำในสิ่งที่อยู่ในหัว จากคุณอาทิตยานะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์สุดเจ๋งนี้นะคะ และก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เพื่อนๆนั้นได้ส่งคอมเมนต์มานะคะ และอย่าลืมติดตามสารยำผ่านช่องทางอื่นที่โชว์หน้าจอได้เลย และเพื่อนๆคนไหนที่เจอวิกฤตอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้สู้ๆไปด้วยกันนะคะ สารยำจะคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ